โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผม
ให้ก็ได้ครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับเอาไว้ข้างในเลยพี่
เดี๋ยวยังมีถุง
อ๋อได้ครับ อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณฟูซัพพอร์ตอุ้ยนักอยู่นะ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ คุณน่าน่ารักมาก อุ้ยขอบคุณครับว่าน้อง โนออนฝากขอเจ็บหน่อย ครับ
ถ้าไม่รู้มาหาว่ากินเบียร์แล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ด่าเขาเปิดเบียร์
ขอบคุณมากนะขอบคุณ ฟู้ดซัพพอร์ตด้วยนะจ๊ะ อุ้ย อ๋อใช่แล้ว กลับมาขอบคุณมากครับพี่ ใช่แล้ว ผมครับเย้ ขายจ้า ขายจ้า กล่องละยี่สิบจ้า ฮะ ตั้งอะไรอ่ะ ใช่เหรอ แค่อย่างนี้ตั้งได้ที่จอดเยอะไหมพอได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามาช้าอาจจะไม่นี่ ฟูซัพพอร์ต
ขอสักงานได้ไหมให้พ่อแก่
ได้จ้ะแม่จ๋า
ไม่ได้กินเองให้พ่อ
ขอให้พี่แนทอันหนึ่ง
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายรูป
โอเค
ขอบคุณ ฟู้ดซัพพอร์ตนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแจก ฟู้ดซัพพอร์ตอ่ะ พี่หยิบได้เลยนะ อ่ะพี่พี่พี่เจฟไอพี่พี่เจ นะ อ่ะ หมดแล้วครับ ฟู้ดซัพพอร์ตจากโนออน
ขอบคุณ ฟู้ดซัพพอร์ตของน้องโนออนด้วยครับผม
ครับผมนี่
นอนขออันไปถวาย
ได้จ้าแม่จ๋า อ่ะ ฟู้ดซัพพอร์ตจากโนออนนี่ขอบคุณมากครับ
ถวายเนี่ย เล่มถวายเองเลยเจ้าของ
อ่ะใช่เหรอ สาธุอ่ะ ฟู้ดซัพพอร์ตครับมา ฟู้ดซัพพอร์ตนะพี่ โอ้ อ่ะพี่เจ พี่เจ
ครับขอบคุณครับน้องเติ้ล
เดี๋ยว เดี๋ยวผมแจ้งนะครับแจกจะแจกเรื่อยๆ พี่เจมส์ กดกด มีคนกดกด สู้ๆเขาบอกไม่รู้เรื่องอะไรแต่ขอขอกดกดหน่อย อ่ะพี่พีท
ขอบคุณครับ
นี่พุทธพรขอบคุณมากครับ กองใหญ่ของน้องเติ้ลนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่สนุกเกอร์ครับกองใหญ่ของน้องเติ้ลโอเคนี่ใช่ไหม ว้าว ว้าว ขอบคุณมากนะครับ อ่ะสามสาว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 เตอร์ อันนี้ของพี่เจของเจออยอันนี้ อันนี้ของเจออย สาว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 เตอร์สาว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 เตอร์ แล้วต่อไปก็ของ หนึ่งสอง นะคะขอบคุณมากนะพี่เพ เนี่ยพี่โยน ขอบพี่โยนพี่หญิงคุณพ่อจังนอน
ขอบคุณนะครับ
ชอบมันมีป้ายหน้าเราเราด้วยอ่ะชอบอ่ะเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีรูปหน้าเราด้วย นี่น่ารักมากเลยดู ขอบคุณสำหรับ food support นะครับ พี่นุกพี่สนุกเกอร์ มานะครับเอา น่ารักมากๆจะบอกว่าน่ารักมาก หนูชอบมาก I love I love I ดีใจมากๆขอบคุณครับ มากครับนี่ อันนี้ของ ของนี้ของยายแอม อันนี้ของยายแอมแล้วก็ไอ้ นี่ไปเอาของเขาดิของใครของมันดิ อันนี้ของลุง ครับขอบคุณมากครับ
ใครจะช่วยน้องเก่งนะครับ
แล้วก็พี่เบิร์ตเอาไป แล้วก็อันนี้เป็นของโอ้ขอบคุณมากครับแพงแน่เลยอ่ะ พ่อพ่อครับอันนี้พ่อพักกล่องหนึ่งพี่ไมค์กล่องหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากลูก
ครับอันนี้ด้วย
คืออะไรลูกเนี่ย
มันคือน้ำต้มแล้วก็มีทูน่ามีแม่
ขอให้รวยรวยลูก
สาธุ ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้คนที่ทำ food support มาเติ้ลนะครับเจ้าของก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะครับ ใช่ผมมันน่ากินมากเลยอ่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดผมขายอาจจะได้หลายบาทพี่อ้อมครับ
อะไรครับ
food support พี่
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไม่ food support พี่อ้อม เหลือใครอีกนะ ขวัญใจเหรอ ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า เดี๋ยวไปให้พี่ๆนักนักนักดนตรีด้วยนะ เดี๋ยวไปให้พี่ๆนักนักดนตรีด้วย ใช่บอกไม่เอาได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยคุณพุทธพรนะเก็บเก็บเตรียมตังค์ตอนหลังเด้อ อ่าอันนี้เดี๋ยวว่าจะไม่ให้พี่ๆศิลปินด้วย ขอบคุณครับ ใช่ใช่ พี่ครับอ่ะหนูให้ ใช่พี่ ใช่อ่าพี่พี่สาวครับพี่สาวด้วย อันนี้ครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวจะไปให้พี่ๆนักดนตรี อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทางก่อน แม่บอกให้ถวายนะทุกคนอย่าดราม่านะครับแม่บอกให้ถวายนะครับ แม่ใหม่บอกให้ถวายนะครับ แม่ใหม่เขาถวายพระแก่อันนึงแล้วก็อันนี้ถวายให้กับ ทาง แป๊บนะแป๊บนะ ให้คนในรูปรวยๆนะ นี่วันนี้รวยแน่ๆ เขาบอกเขาไปแล้วว่าขอให้คนในรูป คนในรูปในกล้องรวยๆแล้วก็ขอให้คนทำมาให้รวยๆ ให้เจ้ด้วยได้เดี๋ยวก็ไปเจ้ แต่ว่าให้พี่นักนักดนตรีก็ด้วย โอเค โอเคครับ อุ้ยเขามีอันนี้ไม่ได้เห็น จดหมายด้วย อ่านได้ปะอ่านพร้อมกันปะ ถึงศิลปินที่รักที่รัก โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่ พี่นุกพะเยา ขอบคุณครับ เขาเขียนมาเขาบอกว่าถึงศิลปินที่รักอยากให้เติ้ลได้ใช้ชีวิตแบบที่เติ้ลชอบ ได้ใช้ได้ทำในสิ่งที่เติ้ลอยากทำเป็นตัวเองได้อย่างอิสระเราพร้อมสนับสนุนและมอบความรักให้เติ้ลอยู่ตรงนี้เสมอรอยยิ้มของเติ้ลคือความสุขของชาวโนออนนะสู้ๆนะเต้าโนออนพี่นุก เอฟ ซี พะเยาโอ้ขอบคุณมากพี่นุก ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ น่ารักมากเลยนี่ อุ้ยโอ้โห น่ารักมากเลยพี่นุกขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะพี่นุก หนู happy มากๆ I happy มากๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับพี่นุก ไม่รู้ขอบคุณยังไงเลยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยพี่นุก